ตั้งแต่โคจรกลับมาเจอกันก็มีโมเมนต์มาให้แฟนๆได้ยิ้มตามได้ตลอดเลยค่ะสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มกันนภัทรและนางเอกสาวฐิสาวริฏฐิสา
ซึ่งก่อนหน้านี้ฐิสาก็ได้ไปร่วมฉลองคอนโดใหม่ของกันนภัทรด้วยค่ะ และล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของกันก็ได้โพสต์รูปคู่กับฐิสา พร้อมกับแคปชั่น ชวนอุ๊ยชวนเขินไปหมดค่ะ ซึ่งกันก็ได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า คืนนี้อย่าลืมดูรายการรู้ไหมใครโสดกันนะครับแฮชแท็กดูไม่ทันอาจมี rerun แต่ถ้าดูทันอาจมีรีจุดๆๆดูตั้งแต่ The Golden Song รอบชิงชนะเลิศ ยาวๆต่อไปเลย ด้านฐิสาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าฮะ ซึ่งกันก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับว่าอะไรนะทำเอาแฟนๆแซวยับว่าแคปชั่นน่ารักมากๆ รู้ไหมใครโสด เพราะนี่ก็ชักไม่รู้แล้วค่ะ ดูตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ รีเทิร์นนะคะ น่ารักจริงๆ เรียกว่าก็มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดจริงๆค่ะคู่นี้
ก็เพิ่งกลับมาคุยกันไม่นาน
ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นถูกไหมคือคือหนูก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าเพราะว่าถ้าถามอ้าวจริงๆถ้าถามบางคนนะเขาจะบอกว่าอ๋อไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันเลย
ใช่ใช่
แต่ว่าก็เราก็ไม่ได้ปิดกั้นก็คือให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใช่ไหม
ก็ใช่ด้วยแหละค่ะ เพราะว่าจริงๆก็เพิ่งเพิ่งกลับมาคุยกันได้ไม่นานแล้วก็ ก็ ตอนแรกก็คิดอยู่คิดอยู่ด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ มันจะกลับมาคุยแบบเป็นเพื่อนกันปกติได้ได้ด้วยซ้ำไหมค่ะว่า
ได้
อย่างตัวฐิสาแค่รู้สึกว่าคนเราเลิกกันหรือว่าแยกย้ายกันไป มันไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ